จบวิศวะจุฬาครับ ก็รู้สึกว่า สิ่งที่เรียนมากับพอไปทำงานจริง ๆ แล้วมันไม่ค่อยเหมือนกัน ก็เลย เปลี่ยนแล้วก็รู้สึกว่าจริง ๆ ตัวเองโตมากับธุรกิจด้านนี้ ธุรกิจด้านบริการ ก็เลยมองหา ทางเลือกใหม่ ๆ ที่จะเปลี่ยน career path ก็เลยมาเจอ Les Roches แล้วก็รู้สึกว่า อยากจะ apply ตัว PGD เพราะเป็นโปรแกรมที่น่าสนใจครับ เพราะว่าการทำงานด้านบริการนี่จริงๆ ถึงแม้ว่าเราจะต้องมี social skill หรือมี soft skill ที่ดี แต่เรายังจำเป็นต้องมี technical skill ที่แข็งแรงด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ที่แจนเลือกที่จะเปลี่ยนสายมาเรียน hospitality เพราะว่าแจนคิดว่าที่แจนเรียนที่แจนจบมาคือ บริหารธุรกิจมันกว้างมาก แล้วแจนจบมาแล้วแจนรู้สึกว่าแจนไม่รู้แจนชอบอะไร แจนก็เลยอยากที่จะเรียนอะไรที่ มัน specific กว่านี้ แจนจบบริหารธุรกิจมาที่มหาวิทยาลัยมหิดล แล้วก่อนแจนจะจบแจนได้ มีโอกาสได้ไปฝึกงานที่ร้านอาหาร แล้วคราวนี้แจนชอบแจนก็เลยตัดสินใจที่จะมาเรียนที่นี่
สวัสดีค่ะ ชื่อเอมนะคะ เพ็ญพิชาศรีไตรราศี ไปเรียน PGD ปี 2014 ที่ Les Roches ค่ะ สิ่งที่ประทับใจที่ Les Roches นะคะ คือเพื่อนๆค่ะ ถึงแม้ว่าเพื่อนๆทุกคนจะมาจากต่างประเทศ คือคนละวัฒนธรรมกันเลยค่ะ แต่ว่าทุกคนมาพร้อมความเปิดใจค่ะ ก็เลยจะทำให้เราได้เพื่อนเยอะมาก ได้เรียนรู้สิ่งใหม่ๆเยอะมาก สิ่งที่อยากจะฝากถึงน้องๆทุกคนที่อยากไปเรียนการโรงแรมนะคะ ตั้งใจเรียนอย่างเดียวคงไม่พอนะคะ เพราะว่าด้าน practical คือสิ่งที่จะทำให้เราเข้าใจทฤษฎีมากขึ้น เพราะฉะนั้นทั้งสองอย่างค่ะต้องไปด้วยกันนะคะ
ค่ะ ชื่อกิฟนะคะนิชมนสถิตพนาพรค่ะ ตอนนี้จบแล้วนะคะจาก Post Graduation Program จาก Les Roches ค่ะ ก่อนอื่นนะคะสำหรับคนที่เรียนมาในด้านสายอื่นๆเนี่ยแล้วอยากเปลี่ยนมาสายโรงแรมก็ยังไม่สายเกินไปนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวนี้เนี่ยเขาจะมีโปรแกรมที่ support ที่เรียกว่า Post Graduation Program ซึ่งสำหรับคนที่จะเปลี่ยนสายโดยตรงนะคะ นักเรียนที่นู่นเนี่ยมาจากหลากหลายสาขามากมายทั้งแบบดนตรีก็มีบัญชีก็มีหมออะไรเงี้ยกฎหมายอย่างเงี้ยค่ะก็มีนะคะ
อืมอืม ค่ะ อืม
ทุกคนก็สนใจที่จะมาเปลี่ยนเพื่อที่จะเรียนโรงแรม
ก่อนหน้านี้เฟิร์นเรียนกฎหมายมาก่อนค่ะ แล้วก็คือมีความรู้สึกว่าจริงๆนะ
อืม
industry นี้มันเป็น industry ที่มันกว้างมาก แล้วก็เราสามารถที่จะไปทำในหลาย ๆ สายงานได้อะไรเงี้ยเข้าไปเรียนจริง
อืม
ๆ เนี่ยก็คือไม่ต้องกังวลเลยค่ะว่าถึงจะไม่มีbackground ในด้านนี้เนื้อหาที่เขาสอนอะไรเงี้ยค่ะทุก ๆ อย่างเขาก็จะสอนให้เราค่อยๆ build ความรู้ทางด้านนี้ แล้วก็
ค่ะ
คือคนที่จะไปเรียนก็มีมาจากหลากหลายสาขาเคยได้ยินว่าแม้กระทั่งคนที่เคยเรียนเต้นบัลเล่ต์เฉยๆอะค่ะ
อืม ก็มี
ก็ไปเรียนด้วยใช่ค่ะ
อืม
ดังนั้นไม่ต้องกลัวว่าถ้ามาจากสาขาอื่นแล้วจะยากจะลำบากคือไม่เลยจะไม่มีปัญหานี้เลยค่ะ
อื่นอืม
ในระหว่างที่เรียนอยู่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีโรงแรมต่างๆ มาที่โรงเรียนเพื่อที่จะมาทำ
อืม
interview โดยตรงกับ
ค่ะ
นักเรียนที่เรียนอยู่ที่โรงเรียนเลยค่ะ